หลังจากโควิด -19 นักแสดงสาวปันปัน สุทัตตาอุดมศิลป์ก็ออกงานอีเวนต์ให้สื่อได้เจอตัวอยู่บ่อยๆนะคะ แต่สิ่งที่ทำให้หลายคนสะดุดตาเมื่อเห็นนักแสดงสาวก็คือรูปร่างค่ะ สวยขึ้น fit and firm ขึ้นอีกนะคะ เจ้าตัวบอกว่ากว่า 3 ปีที่มีโควิดค่ะ ตัวเองก็ลงทุนเปลี่ยนบ้านให้เป็นฟิตเนสส่วนตัวไปเลย ใช้เวลาออกกำลังกายมากกว่าครึ่งชั่วโมงต่อวันนะคะ เลยทำให้รูปร่างดีแบบนี้ละค่ะ ก็คือเป๊ะมากนะคะ ทุกอย่างเหมือนจะดี แต่ก็ไม่คิดว่าเมื่อ 2 เดือนก่อนค่ะ ต้องเจอกับปัญหาสุขภาพอย่างหนักเลย กระทบงานกองละครเขาอย่างจังนะคะ ที่ต้องเลื่อนออกไปก่อนเป็นเดือนๆ เพราะจู่ๆก็พูดไม่ชัดขึ้นมา ปากด้านขวาขยับไม่ได้ค่ะ ต้องรีบไปหาคุณหมอเลย บอกว่าตัวเองเป็นโรคเบลพัลซี่นะคะ หรือว่าโรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีก อันนี้เราคุ้นจากจัสตินบีเบอร์เนาะ ซึ่งช่วงแรกที่เป็นก็คือรุนแรงมาก จนสาวปันปันไม่กล้าลงรูปอัปเดตในอินสตาแกรมส่วนตัว แล้วก็กลัวว่าตัวเองเนี่ยจะรักษาไม่หายนะคะ ไปฟังเธอหน่อยค่ะ
มันเป็นโรคยังไง
Bell's palsy ที่จัสตินบีเบอร์เป็นอะเห็นปะคะที่ปลายประสาทอักเสบแล้วหน้ามันขยับไม่ได้ แล้วหนูเป็นเมื่อประมาณ2 เดือนกว่าที่แล้วนี่ก็ยังไม่ได้หายดีเลย
มันเป็นซีกเหรอมัน
แต่ว่าเป็นแบบไม่ full on Bell อะค่ะ เป็นแบบแค่ครึ่งล่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพูดแล้วหน้ามันแบบ ขยับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ตรงไหนบริเวณไหน
เป็นช่วงขวาข้างล่างค่ะ ครึ่งล่างอะไรเงี้ยเหมือนกับมันขยับไม่ค่อยได้เลยคือจริง ๆ มันเป็นเหมือนกับเป็นไวรัสตัวหนึ่งที่คนติด แล้วเหมือนเราอาจจะมียีนตัวหนึ่งที่รับเชื้อไวรัสหนูกลับมาจากอเมริกาปุ๊บเป็นเลยอย่างเงี้ยค่ะเป็นยีนที่เรารับมันเป็นไวรัสที่มันเป็นเชื้อที่ทุกคนเหมือนกับเจอปุ๊บมันอาจจะเกิดขึ้นมาได้ แล้วก็ถ้าเกิดร่างกายอ่อนแอมากๆ ก็อาจจะ erupt ขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
สาวปันปันรู้ค่ะว่าโรคนี้ค่อนข้างต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากจะทำ โดยเฉพาะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไป งานจิตอาสาค่ะที่อยากสานต่อ หลังสอนภาษาอังกฤษให้กับสามเณรเมื่อ 2 ปีก่อนประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ เพราะสามเณรที่ผ่านการสอนได้เข้าเรียนในระดับมหาวิทยาลัยด้วยค่ะ เธอก็ปลื้มไม่น้อยนะคะ บอกว่าอาจจะไม่ใช่เพราะเธอสอนเอง 100%แต่ก็รู้สึกภูมิใจจริงๆล่ะค่ะ
ภาคภูมิใจเขาบอกพระก็ feedback มานะคะ ว่าหลังไปสอนน้องเนนก็ดูตั้งใจเรียนมากขึ้นคือหนูอะไม่ได้เก่งขนาดที่จะไปสอนภาษาอังกฤษอะไรน้องเนนหรอกแต่ว่าเวลาหนูไปหนูก็จะบอกว่าภาษาอังกฤษสำคัญนะคะ เวลาที่เราจะสื่อสารกับ ต่างชาติหรือสื่อสารกับใครในอนาคตมันต้องใช้เรียนไว้ก็ดีพอน้องเนนก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องเรียนก็ได้เราพูดภาษาไทยหรือประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็จะไปหลักๆว่าสำคัญนะคะแล้วน้องก็เหมือนฟังอาจารย์มากขึ้นฟังครูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้สาวปันปันก็ช่วยเรื่องน้ำท่วมในหลายพื้นที่ด้วยนะคะ แม้ว่าไม่ได้เข้าไปลุยถึงที่โดยตรง แต่มีการโอนเงินสมทบช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะ อาจไม่มากเพราะเธอบอกว่าอันนี้เป็นเงินส่วนตัวหนูเองนะคะ แต่ทำแล้วก็บอกว่ารู้สึกสบายใจค่ะ